วันนี้เราตื่นมาทำความสะอาดกันดีกว่านะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะวู้ฮู้เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเมืองนี้เป็นยังไง โอ้โห มีขยะอยู่เต็มเมืองไปหมดเลยทำไงดี สุดยอดไปเลยเราต้องเก็บขยะหมดนี่เลยเหรอเนี่ยสตีฟ ใช่ว่าเด็กน้อยเราต้องเก็บขยะให้หมดที่นี่เลยล่ะ โอ้โห ขยะเต็มไปหมดเลย และนี่คือหน่วยเทศบาลน่ะศาลากลางน่ะ โอ้สุดยอดไปเลยเรามาสมัครงานที่นี่แล้วหนึ่งรอบเพื่อจะเป็นคนเก็บขยะนะเนี่ย ใช่ไหมเด็กน้อยเราไปเรียกรถเก็บขยะกันดีกว่า นี่ไงมีเพื่อนอยู่ด้วยไปดูเพื่อนกันดีกว่า สวัสดีครับเพื่อน สวัสดีครับวู้ฮู้สวัสดีครับ ผมมาดีครับ สวัสดีครับ ลงมาคุยกันหน่อยครับผมทำงานเป็นไงบ้างครับ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันไอเด็กน้อยไปเรียกรถเองเลยไปไปไหนก็ไปไอ้โง่ได้เลยครับเราไปโหดอากาศร้อนนะครับทำให้คนฉุนเฉียวไงวู้ฮู้ไปกันดีกว่านะครับ มาตามเก็บขยะกัน ก่อนอื่นเราต้องไปที่นี่เลยไง ไปเพื่อเรียกรถขยะนะครับ แล้วเราก็เอามาทำความสะอาดกัน เตรียมตัวเลยครับฟืบไปกันเลยฟิว นี่และตอนนี้แหละที่ที่นี่แหละจะเป็นที่ที่เราเริ่มทำงานวันแรกทุกคนมาเตรียมตัวกันนะครับ หยิบรถเก็บขยะมาก่อนเลย เก็บขยะฮึบเรียบร้อยเรียกมาได้แล้ว เก็บเลยฟึบ ขับเลยฟึบโอ้ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหรถอย่างเล็กใช่ไหมเด็กน้อยเป็นรถที่เล็กแล้วก็กระทัดรัดมากเลยล่ะใช่แล้วครับ สุดยอดไปเลยนะครับ เรามาเก็บขยะกันดีกว่า อันนี้คือปุ่มไม้กวาดนะครับ โอเค ปุ่มซ้ายไม่ใช่ปุ่มซ้าย ปุ่มขวาแต่อยู่ซ้ายไง แล้วก็สัญญาณ สัญญากาศหุ้ยคืออะไร แล้วก็ไฟไม้กวาด โอ้โห มีไฟเตือนซะด้วยดูดิ อย่างเท่เราเริ่มเก็บกันเลยดีกว่านะวู้ฮู้เตรียมตัวเก็บเลยชึบชึบชึบโอ้เก็บอยู่ได้ได้เต็มที่ประมาณสองร้อยห้าสิบชิ้นนะครับกับขยะพวกนี้ เรามาตามเก็บกันดีกว่า วันนี้เราเริ่มงานวันแรกซะด้วยไง เก็บขยะกัน ฟืบแล้วเราก็เจอเพื่อนเนี่ยครับ โอ้โห เพื่อนก็ตามเก็บขยะเหมือนกันนั่นเนี่ยใช่เด็กน้อยเมื่อกี้เราเพิ่งเจอกันเองเป็นยังไงบ้าง สุดยอดไปเลยนะครับ ผมพนักงานใหม่ครับเพื่อนยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ได้เลยเด็กน้อยไว้เจอกันนะ ฉันลงจากรถแล้วล่ะ เหมือนรถฉันจะเสียเกิดอะไรขึ้นกับรถฉันก็ไม่รู้ ต้องหยิบขยะมาเทดิเพื่อน ใช่ไหมเด็กน้อยฉันต้องหยิบขยะมาเทน่ะ แล้วก็จะไปข้างหน้าแล้วล่ะได้เลยครับไว้เจอกันนะครับผมเรามาตามเก็บขยะกันฟืบตอนนี้ได้ประมาณสี่สิบชิ้นแล้วนะ ดูกันจากขวานะครับวู้ฮู้เตรียมตัวเลยมาฮึบฮึบฮึบเก็บขยะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใจเย็นนะหกสิบแล้ว เก็บไปเลยตามทาง เมื่อกี้ตรงบ้านเรายังไม่ได้เก็บเลยนี่นะใช่ไหมเด็กน้อยบ้านเรายังไม่สะอาดเลยกลับไปเก็บดีกว่าได้เลยครับจัดไปครับผม เตรียมตัวมาเก็บขยะกันเตรียมตัวเลยฟืบมาแล้วก็ค่อยไหลไปเรื่อยๆไงรถค่อยๆปล่อยไหลไงอุ้ยติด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 ต้องถอยก่อนฟืบวู้ฮู้สุดยอดไปเลยนี่ไงมาแบบนี้เลย แล้วก็เก็บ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 หน้าบ้านเราเองเราต้องทำให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะสะอาดได้ไงใช่ไหมเด็กน้อยฉันก็ตามเก็บอยู่แบบนี้แหละดูสิฉันมีถังขยะด้วย และถังขยะฉันก็หายไปแล้วล่ะอุ้ยเพื่อนนายทิ้งถังขยะลงไปด้วยเหรอเนี่ยไม่ดีนะเพื่อน ไม่เป็นไรเด็กน้อยฉันค่อยซื้อใหม่เอาโอ้โหสุดยอดไปเลยนะเพื่อนถ้ามีรถแยกขยะด้วยก็คงจะดีนะครับง่ายต่อการรีไซเคิลไงใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะมันง่ายต่อการรีไซเคิลมากเลยล่ะเตรียมตัวเลยนะได้เลยครับมาครับทางนี้ฮืบมาครับเก็บขยะให้หมดให้เกลี้ยงเลยไงฟืบไปเลยครับทางหน้าบ้านเราตอนนี้โล่งแล้วดูจากตรงนี้ไงดูดิโอ้โหขยะโล่งเลยไงสุดยอดไปเลยเราเก็บขยะได้อย่างงดงามมากเลยล่ะและเราก็จะได้ขึ้นค่าแรงด้วยนะเด็กน้อยคงไม่ได้ขึ้นค่าแรงง่ายๆหรอกเพราะเราเพิ่งทำงานวันนี้วันแรกเองแต่เราทำงานได้ดีมากเลยนะสุดยอดไปเลยใช่แล้วครับเราทำงานได้ดีมากเลยแล้วก็เงินเดือนจะขึ้นไงเก็บขยะไปรัวๆไงครับฟืบโอ้แล้วก็ขาไปแล้วก็ขากลับตอนนี้เราเอาซอยนี้ก่อนไงซอยสามไงใช่เราเด็กน้อยสุดยอดไปเลยซอยสามซะด้วยนะใช่แล้วก็เก็บขยะไปเรื่อยๆเลยครับซอยสามไงครับตอนนี้ เตรียมตัวเลยฟืบโอ้โหเหมือนขยะหน้าบ้านเราก็ใกล้จะหมดแล้วไงเมื่อกี้เหมือนจะหมดไปแล้วแล้วเพื่อนมาแอบทิ้งขยะหน้าบ้านเราหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เด็กน้อยฉันตามเก็บอยู่เลยล่ะแล้วเก็บเท่าไหร่ก็เก็บไม่หมดดูดิมีคนทำของหล่นไว้เต็มเลยสุดยอดไปเลยนะครับโอ้โหถ้าเราเจอกระเป๋าตังค์เราจะเก็บไว้เองไงไม่ได้เด็กน้อยถ้าเจอกระเป๋าตังค์เราต้องเอาไปให้ตำรวจนะได้เลยครับแล้วเราก็หาคน หาเจ้าของกระเป๋าไงใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยเราต้องทำเพื่อสาธารณะตอนนี้เราเป็นเทศบาลนะทานซาเบสนะใช่แล้วตอนนี้เรามีทานซาเบสไงแล้วเราก็มีรถถังไงขับรถถังซะด้วยไงตอนนี้รถถังอะไรเหรอเด็กน้อยรถถังขยะไงวู้ฮู้สุดยอดไปเลยขยะเต็มหมดแล้วไปทิ้งขยะกันดีกว่า ฟืบโอ้โหขยะสองร้อยห้าสิบนะทั้งหมดเราไปทางขวานี่กันเตรียมตัวเลี้ยวขวาเปิดไฟหน่อยฟิว วู้ฮู้มาแล้วครับเตรียมตัวครับฟืบไปเรื่อยๆเพื่อนก็เก็บเต็มหมดแล้วนะเนี่ยใช่ไหมเด็กน้อยทางนี้ก็น่าเก็บด้วยนะโอ้โหสุดยอดไปเลยต้องเก็บให้หมดด้วยนะทางนี้มันเป็นทางโล่ง ได้เลยครับจัดไปครับผมเตรียมตัวเลยฟืบมาแล้ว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 แล้วเตรียมตัวทิ้งขยะกันแล้วเจอเพื่อนคนใหม่ไงมาด้วยไงสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีเด็กน้อยฉันกำลังตามหารถฉันอยู่ตอนนี้ฉันมาเป็นผู้คุมงานนะโอ้โหหัวหน้าเราเหรอเนี่ยใช่เด็กน้อยฉันเป็นหัวหน้าแกนะทำไงดีล่ะสวัสดีครับหัวหน้าขอทิ้งขยะก่อนนะครับได้เลยเด็กน้อยฉันขอดูก่อนนะว่าแกทิ้งแบบไหนได้เลยครับแบบนี้ครับผมนี่ไงค่อยๆเทมาแล้วเทรัวๆเลยแล้วก็ด้านขวามือนะครับขยะลดลงเรื่อยๆไงเตรียมตัวเลยฟื้บค่อยๆไหลลงมาแล้วโอ้โหมีน้ำโคลนอยู่เต็มไปหมดเลยที่นี่แหละเป็นบ่อแยกขยะนะเด็กน้อยเขาจะมาแยกขยะกันทีหลังโอ้สุดยอดไปเลยนะครับเตรียมตัวเลยฟืบค่อยๆลงมาค่อยๆลงมาโอ้โหเหลือห้าสิบแล้วตอนนี้เพื่อนไปขับรถแล้วตอนนั้นไง ใช่ไหมเด็กน้อยฉันเรียกรถมาแล้วล่ะแล้วฉันก็จะเอาไปเก็บขยะแล้วล่ะตอนนี้เก็บเต็มหมดแล้วล่ะได้เวลาลุยแล้วล่ะเดี๋ยวเลยครับไปตามทางกันเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาทางนี้ดีกว่าไปสำรวจโรงเรียนหน่อยดีกว่าเด็กเลิกเรียนกันแล้วหรือยังนะเนี่ยทิ้งขยะกันเป็นที่เป็นทางหรือเปล่ามาดูกันดีกว่านะครับ มาครับค่อยๆเก็บขยะไปตามทางเรื่อยๆเลยแบบนี้ครับเป็นทางไปโรงเรียนไงเราต้องเก็บให้สะอาดไงเพื่อให้เด็กทุกคนมีรอยยิ้มไงใช่ไหมเด็กน้อยเราทำให้เด็กทุกคนมีรอยยิ้มได้นะเพียงแค่กดไลค์กด subscribe เราแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆใช่แล้วครับเตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลยทางนี้ทางโค้งไงโอ้โหเลี้ยวโค้งเลี้ยวซ้ายก่อนเปิดไฟแล้วแล้วก็เลี้ยวซ้ายไงโอ้โหหน้าโรงเรียนขยะก็เยอะเหมือนกันนี่ไม่ใช่โรงเรียนไอ้โง่เป็นหมู่บ้านเรามาผิดทางเหรอเนี่ยแต่ทางนี้ขยะก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยใช่แล้วล่ะมันเยอะสุดยอดไปเลยดูสิเราขับมาแป๊บเดียวเองขยะเราจะครบหนึ่งร้อยแล้วล่ะตอนนี้ได้ประมาณสักห้าสิบหกสิบแล้วล่ะจะเจ็ดสิบแล้วล่ะตอนนี้ดูจากขวาใช่แล้วสุดยอดไปเลยขยะนี่เต็มไปหมดเลยคือค่อยๆไปครับค่อยๆไปทีละนิดครับคือโอ้โหอย่างหูดแล้วรถเราก็เต่ามากไงรถเราเป็นรถเก็บขยะไอ้โง่เป็นรถถังเราจะให้มันแรงได้ไงโอ้สุดยอดไปเลยเหมือนรถซื้อแกงไงจะไปแรงได้ไงใช่ว่าเด็กน้อยสุดยอดไปเลย จัดไปครับเต็มตัวเลยครับพื้บมาแล้ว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 โอ้โหสวัสดีครับคุณป้าเบอร์รี่ได้ได้เด็กน้อยฉันไม่อยู่บ้านฝากไว้ก่อนนะกับเครื่องสัญญาณลับอัตโนมัติได้เลยครับคุณป้าเบอร์รี่ไว้เจอกันครับโอ้คุณป้าเบอร์รี่นี่ดีนะครับทุกคนเก็บมะม่วงมาฝากเราทุกวันเลยใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะจัดไปครับผมอู้คอยไปครับไว้เจอกันนะคุณป้าเบอร์รี่วู้ฮู้มาแล้วเก็บขยะทางนี้เลยแล้วเราไปแวะทานซาเบตก่อนดีกว่าเทศบาลเหรอเด็กน้อยใช่แล้วทางนี้เลยแต่รถเราเข้าไม่ได้นะเนี่ยมันติดอะเนี่ยใช่แล้วล่ะโอ้โหเราเพิ่งสมัครงานดูสิศาลากลางคนเต็มไปหมดเลยคนเต็มที่ไหนคนเต็มข้างในนะเด็กน้อยข้างนอกไม่ค่อยมีคนหรอกอ๋อสุดยอดไปเลยอย่างเจ๋งอะวันนี้คือวันอะไรเลยเนี่ยทำไมขยะมันเต็มมากเลยนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยคนเราทิ้งขยะต้องให้ลงถังนะรู้ไหมใช่แล้วทิ้งขยะกันให้ลงถังนะครับช่วยกันทิ้งนะครับช่วยกันเก็บใช่ไหมเด็กน้อยคนเราก็เก็บขวดเอาไปขายได้นะแถมขยะยังเอาไปรีไซเคิลเป็นของใช้ได้อีกด้วยสุดยอดไปเลยนะครับวู้ฮู้เต็มตัวเลยเราซูมออกหน่อยดีกว่าดูก่อนว่าเมืองอยู่ตรงไหนไงคือไม่ใช่เมืองเด็กน้อยที่ทิ้งขยะใช่แล้วที่ทิ้งขยะอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้โหเราอ๋อทางนู้นตรงไปเลี้ยวซ้ายทางนี้ก่อนเลยครับขยะเราเต็มแล้วสองร้อยห้าสิบแล้วตอนนี้คือค่อยๆไปค่อยๆไปครับเราเปิดไฟกวาดไงเปิดเลยไงไฟไม้กวาดด้วยไงแล้วเราก็เก็บอันนี้เก็บเก็บปิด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 ให้หมดไงเหลือไฟอย่างเดียวครับเพื่อให้รู้ว่ารถเราเต็มแล้วส่งสัญญาณไฟเตือนด้วยอย่างเจ๋งวู้ฮู้อู้รถมาแล้วครับรถถังขยะมาแล้วรถถังมาแล้วคันใหญ่โตซะด้วยถ้าเด็กน้อยนึกว่าเป็นรถถังที่เอาไว้รบไม่ใช่หรอกอันเนี้ยรบเหมือนกันรบกับถังขยะอะดิใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะใช่ละครับเตรียมตัวเลยครับเตรียมตัวไปเลยนี่ไงได้เวลาไปแล้วอยู่ข้างหน้านี่เองไงได้เวลาลุยแล้ววู้ฮู้ ตัวเลยเจอกับเพื่อนด้วยสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีเด็กน้อยค่อยๆไปกันนะเดี๋ยวเลยครับอู้หูมาแล้วเตรียมตัวทิ้งขยะกันคือบูบูอุ้ยเพื่อนคุยกันด้วยตรงนี้มีอะไรกันเหรอครับทุกคนก็ไอคนนี้น่ะสิมันแอบดูฉันอาบน้ำโอ้โหโหดมากเลยแอบดูอาบน้ำซะด้วยผมไม่ได้แอบดูเขาอาบน้ำนะครับผมก็แค่อยากรู้จักเขาเฉยๆแล้วตามจีบเขามานานแล้วนับร้อยปีแล้วล่ะโอ้โหดมากเลยจีบกันจนยันแก่สุดยอดไปเลยนะเนี่ยใช่ไหมเด็กน้อยไว้เจอกันนะได้เลยครับเตรียมตัวทิ้งขยะกันเหลือหนึ่งร้อยแล้วตอนนี้ครับเตรียมตัวเลยฉันว่าเราพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะเดี๋ยวพอเราทิ้งขยะเสร็จแล้วเราก็เลิกกันดีกว่าได้เลยครับจัดไปครับผมฟืบค่อยทิ้งแล้วทีละอันทีละอันทีละอันรัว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 ยาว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 ปึ๊บเรียบร้อยครับฟูได้เวลาไปแล้วเพื่อนจะวิ่งมาขี่รถเราเฉยเลยไม่ได้นะเพื่อนใช่แล้วล่ะไม่ได้นะฟึบอ่าเราลงมาแล้วครับผมโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ